คุณผู้ชมคะหลายๆท่านอาจจะมีมุมมองทัศนคติเชิงบวกต่อการเป็นหนี้ว่าการเป็นหนี้คือการซื้อโอกาสให้กับตนเองค่ะแต่แล้วอะไรที่ทำให้คนไทยยังคงตกอยู่ในวังวนหนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้คิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์สรุปแล้วการเป็นหนี้เนี่ยมันคือโรคร้ายทำลายคนหรือว่ามันคือโอกาสกันแน่คะอาจารย์
ก็ลองเป็นหนี้ดูก็จะพบว่ากลุ้มใจแล้วก็เครียดนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าไม่เป็นหนี้ถือว่ามีลาภอันประเสริฐสมัยก่อนบอกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าต้องพูดว่าไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐวันนี้จะขอเอาข้อมูลของคุณทิศนาทิติศักดิ์สกุลนะครับที่เอางานไปเสนอในงานสัมมนาวิชาการประจำปีของธนาคารประเทศไทยมาเล่าสู่กันฟังว่าภาคเอกชนมีแนวโน้มมีวิธีการในการแก้หนี้สินให้กับพนักงานและประชาชนได้อย่างไรครับ
ค่ะ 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 เวลาประเทศเราต้องมีประชากรที่เป็นหนี้มากๆเนี่ยค่ะเรามีโอกาสที่จะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างคะอาจารย์
โอ้มากมายมหาศาลเลยนะครับที่แน่ๆคือความเครียดครับพอคนเป็นหนี้จะเครียดและก็พบว่าไม่ใช่แค่ลูกหนี้ที่เครียดนะครับปรากฏว่ามีข่าวนะครับของไทย
ค่ะ
พี บี เอส ที่เจ้าหนี้เองก็เครียดด้วยและเครียดมากๆและเมื่อลูกหนี้เครียดพนักงานเครียดเพราะติดหนี้ สุดท้ายหัวหน้างานก็ต้องเครียดด้วยเพราะลูกน้องพนักงานจะทำงานได้ไม่ดีเพราะไม่มีกระจิตกระใจทำงานเรียกได้ว่าคนหนึ่งเครียดนี่จะขยายความเครียดไปทั้งระบบได้ครับ
แต่แล้วทำไมคนไทยหนึ่งคนถึงมีหนี้มากคะอาจารย์อะไรคือปัจจัยเร่งที่ทำให้เราเป็นหนี้ได้ง่ายมากขึ้นคะ
จากที่ศึกษากันนะครับก็จะพบว่าทุกคนก็จะมีรายได้ก้อนหนึ่งถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะมีรายได้ค่อนข้างตายตัวนะครับพอพยากรณ์ได้แต่รายได้เมื่อเอาเข้ามาก็จะต้องหักเป็นก้อนๆไปก้อนแรกเจ้าหนี้เอาไปก่อนใช่ไหมครับและหลังจากนั้นจึงไปใช้จ่ายประจำนะครับที่เราต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
บางคนก็ต้องส่งเงินกลับบ้านเพราะว่ารักคุณพ่อรักคุณแม่หรือส่งเงินไปช่วยลูกหลานนะครับหรือช่วยเพื่อนนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนี้เพราะความรักนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือไปซื้อหวยไปดื่มสุรานะครับไปสูบบุหรี่ซึ่งเป็นของที่มีพิษมีภัยแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเรียกได้ว่าส่วนนี้เป็นการใช้เงินผิดวิธีช่วงที่เศรษฐกิจพอไปได้นะครับและชีวิตไม่มีอะไรเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เงินก็อาจจะพอใช้แต่พอเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือเกิดน้ำท่วมอย่างที่เกิดปีนี้นะครับจะมีคนจำนวนมากเลย
ค่ะ อืม
ที่เคยมีเงินพอใช้ไม่เป็นหนี้กลับกลายมาเป็นหนี้ก้อนใหญ่และไม่สามารถกู้ในระบบได้ไปกู้นอกระบบสุดท้ายจึงเกิดกับดักหนี้ขึ้นก็คือใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับบางทีก็จ่ายแค่ดอกและสุดท้ายก็ติดหนี้แล้วก็อยู่ในวงจรเครียดนะครับอยู่ต่อไป
อาจารย์บอกว่าเป็นหนี้เครียดหลายๆคนก็พูดแบบนั้น ถ้าเราจะหลุดจากปัญหาหนี้เนี่ยเราต้องเริ่มที่ตรงไหนคะอาจารย์
ตรงไปตรงมานะครับจะปลดหนี้ได้ก็ต้องรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่การจะเพิ่มรายรับเพิ่มได้ไม่ง่ายนะครับนอกจากบางคนมีหัวทำธุรกิจนะครับหรือมีงานใหม่ได้รายได้ดีๆ
ค่ะ
แต่สำหรับคนทั่วไปถ้ารายได้ประจำมันตายตัววิธีการก็คือต้องลดรายจ่ายอันนี้เป็นเรื่องตรงไปตรงมาที่พูดได้ง่ายแต่ว่าจะทำยังไงให้รายจ่ายมันลดลงจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูนะครับอย่างแรกก็คือรายจ่ายในการชำระหนี้นะครับเพื่อไม่ให้เยอะเกินไปต้องอย่าไปสร้างหนี้ใหม่
อืม
นะครับอย่าไปกู้เพิ่มในกรณีที่มีหนี้เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
เช่นอย่าไปเอาบัตรเครดิตใบใหม่มาอีกนะครับเพราะมันจะเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวและถ้ามีหนี้นอกระบบรีบพยายามแปลงหนี้นอกระบบเป็นหนี้ในระบบให้เร็วที่สุดเพราะจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยหนี้นอกระบบส่วนใหญ่ภาระดอกเบี้ยจะโหดมากนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายก็ต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นวิธีการที่มีการแนะนำกันก็คือก่อนจะซื้อของอะไรให้ทำลิสต์ไว้ว่าอยากได้อะไร
อืม
อาทิตย์นี้เห็นของเสื้อผ้าสวยนะครับอยากจะซื้ออย่าเพิ่งซื้อทำลิสต์ไว้ก่อน
อดใจรออย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ครับแล้วก็อาทิตย์หน้าจนถึงสิ้นเดือนพบว่ายังอยากซื้ออยู่เออแปลว่าอาจจะอยากได้จริงแล้วก็อาจจะพบว่าของบางอย่างอาทิตย์นี้อยากได้อาทิตย์หน้าอาจไม่อยากได้แล้ว
ค่ะ
ก็จะลดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับและก็ต้องทำบัญชีให้เป็นอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือครอบครัวญาติพี่น้องทำให้ติดหนี้ติดสินนะครับเพราะฉะนั้นต้องคุยต้องเปิดใจกันเรื่องนี้สำคัญถ้าเกิดต้องไปส่งเสียนะครับเช่นคู่สมรสติดเหล้านะครับอย่างนี้ติดหนี้เยอะแล้วเราก็ไปช่วยเต็มที่โดยไม่คุยกันสุดท้ายไม่มีทางแก้ได้และสุดท้ายดึงกันลงไปทั้งหมดนะครับและต้องสร้างวินัยการออมครับเช่นเคยซื้อหวยเท่าไหร่เคยสูบบุหรี่เท่าไหร่เอาเงินก้อนนั้นนะครับเอามาออมถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ตรงไปตรงมาครับว่าจะสามารถแก้หนี้ได้และมีตัวอย่างที่มีคนที่ติดกับดักหนี้ไม่มีเงินเก็บสุดท้ายมีเงินเก็บเป็นหลักแสนก็พบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่สามารถทำกันได้สำเร็จครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถ้าลูกหนี้หักดิบก็แล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าอายไม่กล้าที่จะไปบอกใครว่าเราเป็นหนี้หรือว่าแสวงหาความช่วยเหลือ ลูกหนี้จะหลุดจากวงจรหนี้ได้ไหมคะอาจารย์
สูตรของบริษัทนะครับที่ยกมาเป็นตัวอย่างคือบริษัทโนมูโร่นะครับก็คือบริษัทที่จะช่วยทำให้ลดหนี้ได้ง่ายนะครับง่ายกว่าวิธีการทั่วไปคือเขาจะเริ่มจากการเปิดใจก่อนเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดอายไม่กล้าบอกใครไม่กล้าคุยก็คือการไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจปรับทัศนคติก่อนว่าวันนี้เรามีหนี้แต่เราจะเชื่อว่าด้วยการกระทำของเราเราสามารถปลดหนี้ได้
อื ม ค่ะ
การแก้หนี้จึงต้องเริ่มด้วยการสร้างพลังใจเพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะสู้กับความเครียดสู้กับความไม่แน่ใจอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจก่อนและเมื่อเปิดใจเสร็จแล้วต้องเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจก็คือวางแผนการเงินเป็นทำบัญชีเป็นนะครับซึ่งเขาก็ไปทำแอปพลิเคชันช่วยวางแผนการเงินเราต้องกรอกรายรับรายจ่ายตลอดนะครับและเมื่อกรอกไปเราก็จะรู้ว่าเออที่เราจ่ายไปเราจ่ายดอกเยอะหรือจ่ายต้นเยอะซึ่งบางคนนะครับก่อนจะทำบัญชีเป็นระบบไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองติดหนี้อยู่กี่เจ้า
อื
ที่เคยนับกันจริงๆเพราะฉะนั้นไม่เคยรู้รายรับไม่เคยรู้รายจ่ายจริงๆ
มอืม
เมื่อไม่รู้รายรับรายจ่ายก็วางแผนไม่ได้การรวบรวมข้อมูลแล้วมาคิดเป็นระบบว่าเราจะจัดการหนี้แต่ละก้อนแต่ละก้อนยังไงนะครับโดยเอาจัดการก่อนก็คือหนี้นอกระบบที่ที่ดอกแพงต้องรีบเอาออกไปก่อนเป็นต้นนะครับแต่การจะทำทั้งหมดได้ขาดใจอีกตัวหนึ่งไม่ได้ก็คือต้องตั้งใจและต้องมีวินัยทำอย่างต่อเนื่องเรื่องอย่างนี้จึงต้องใช้พลังใจครับแต่ถ้าทำได้สำเร็จนะครับก็จะหลุดจากฝันร้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
หลุดออกจากหนี้นอกระบบและสุดท้ายบางคนก็กลับมามีเงินเป็นแสนได้จริงๆครับ
พอเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเนี่ย มันก็ทำให้พลิกชีวิตได้ แต่นอกเหนือจากเอกชนแล้ว ลูกหนี้แล้ว รัฐล่ะคะ ควรจะทำยังไงดี
จริงๆภาครัฐจะมีบทบาทช่วยได้เยอะนะครับอย่างแรกรัฐต้องไม่ชวนคนสร้างหนี้สร้างสินโดยไม่จำเป็นอย่างที่คุยกันนะครับบางทีคนไปเข้าใจว่าถ้าโครงการของรัฐเช่นธนาคารเกษตรและสหกรณ์ให้กู้ถ้าไม่ไปกู้ปีหน้าจะเสียสิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้ทำให้คนกู้โดยไม่จำเป็นและติดหนี้ติดสินโดยไม่จำเป็น
อืม ค่ะ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
รัฐต้องเลิกส่งสัญญาณแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่รัฐบาลนะครับตั้งแต่นายกเศรษฐานะครับที่พยายามจะชูแก้หนี้นอกระบบนะครับให้เป็นเรื่องใหญ่ให้มหาดไทยไปช่วยไกล่เกลี่ยหนี้เรื่องอย่างนี้ถ้าดูวิธีที่เอกชนทำเราจะเห็นว่าเอกชนทำมีความประณีตกว่าเยอะแล้วมันต้องเริ่มที่ใจคนมันไม่ใช่เรื่องแค่เจรจาเจ้าหนี้ลูกหนี้แค่นั้นมันต้องปรับพฤติกรรมอย่างล้ำลึกเลยนะครับเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจึงจะแก้หนี้ได้ผมก็เชียร์รัฐบาลให้ทำแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะทำได้อย่างที่รัฐบาลตั้งใจหรือไม่แต่ที่น่าห่วงอีกเรื่องหนึ่งสำหรับภาครัฐนะครับก็คือรัฐต้องไม่สร้างหนี้ภาครัฐซะเองเพราะสุดท้ายหนี้เหล่านี้จะกลายเป็นหนี้ประชาชนเมื่อประชาชนต้องจ่ายภาษีให้รัฐและไม่ได้รับสวัสดิการของรัฐเพราะฉะนั้นตอนหน้าจะขอพูดเรื่องหนี้ภาครัฐด้วยครับ
ค่ะ เรื่องหนี้เนี่ยมีหลายมิติจริงๆนะคะ อาจารย์บางทีเราว่าเราจัดการสุขภาพการเงินของเราได้แล้ว ก็ยังมีหนี้ที่ใหญ่กว่านี้ที่อยู่ในภาครัฐด้วย มาติดตามกันตอนหน้าวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ